มันเหนียวควาย,ยสบายดีมาเนี่ก็มาพบกับน,น้องลาแล้วการน้องๆเนาะมันนี่น้อง,อง,นนองลาสิพาน้องๆไปไปยังไปสาป,ปาเนะไปสาป,ปาตามจะคองเดี๋ยวน้องลาสิพาทานผู้ต้มไปทำต้มพร้อมๆกันเลยใต้ không biết viên gì không Hãy subscribe cho kênh Ghiền Để เป็นปลาเนาะมานาะซ่้นซากนหา,หนาด้อเน,ะนหาะน,นี่แหละปลาตอนนี้กหารหอดบ่อนซาปลาเนาะท่านผะูน้ชมเดี๋ยวน้องล่าสิลงไปจัดสถานที่บ่อนซาปลาก็นเนาะท่านผู้ชม ฟาซีสะเบิดนี่ข้าพุ่นมาเอาขู่อีกเอาขู่องคนซาบแหงทองปุ้งเด้อไปมือมแล้บแหงทองปุ้งด เพียงหกข่าวเพื่อสาบดเนาะน้องก็เข้ามาแยว ハハ <laughs> มันเหี่ยวควายควายลงแม่มกันเลยแต่กะโขดน่อยสิแต่สิเวเดแล้าทำตัวเมื่อยแล้วล้ว้ค่ะไปสิป๊บนี้ลอ,อ,อยเซ็นประเทีก็มีเอั๋นี่นะ บงป้าขาบ,บงป้าเออขางูฮะนั่งบกเด็ดกระเด็ด น้ำมันน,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 นี้เลยก็ได้ถ้าตอนเต็นก็นี่อออเด้อปะาัออนปลาสีไทยปลาอายอเดย้าอย่่งเด้ออย่ายอย่่ออยงนี่เขาหอยจีนเขาหอยจีนไเ,เอาัดเดียว เอแ่่ขลข้นขลเบปลาข้นใช่ปลาคือนเด้อไปเลยง่ายกว่าปลาคอสํำแคน <c oughs> ปลาคอลรอน้อยๆนะคะไปทางดเลยม <c oughs> าคืนนะ้ำขู่ได้กินอสวิงไปลเอออสวิงนะไปสนานะะลักซะขึ้นเอซอสวิงนะไปสอนนนะ

ป้าต้องกัยนอยู่พูดหรือตัวกะไปอยู่แคมปพักนั่นอยู่แคมนเอาเด็กป้าป้าป้าเอาไของขึ้นออกมาพี่ไม่ไปปลาดุกเบิกลำปากมือได้ปลาดุกหน่อยช่างตรงเอาของให้ป้าหน่อยจ้ะถอร่อยกัน

เดี๋ยวพ่คุณป้านี่นี่ได้ทันเบิร์นี่้าเอาทามันเอามันเบิร์ก่อนแ้วนี่นะชาดมัรถขี่โมมันก็ยังมีมันดิ้โมมตั้นทีอนนึงคือท่อโลกนี้มันบนลกนี้เออหนามยู่พียังลายอยู่มะปั่นพวเห็นป้านี่ทางอะไรมันขาวหอยตีนปะีลป้านะัน

มันเหนียวาวายตีงามาปเป็นแม่ปาอย่าพกเหยียบเหยียบแล้วมันตงหอยตีนด้ยเเ้มันเ้นปลาสูร่ะปลาลดญ่เด้ปลาดุกหี่กระโดเเห็นแล้วโลดัยมันบอดบอดได้นไมได้มาจัดไปเอา ดกลงวินได้ือนานมาดไปไี้เดกป๋าาดเไปเลยนี่กระับน่มีแตกิ้ต้มโอบ่มีฟ้าเขาห้อยตีนปาแล้วเห็นไหมเดยวมันแหลกออกมาแลวปาคาระน้อยนี่ป้าหาง ba đúc ít à, à, no. ba nó nhờ họ khỏi chạp ớt ai xử viên tôm em em anh ấy không thử xử viên đi ba họ bỏ ra xăm anh ấy bảo xạ đi á bố đây đi đâu ba đúc ba đúc nhảy qua cao ít vào đây, nhảy xuyên nhảy bị bờ nghiêng quá nó

เอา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 ขุบประขออะไรแบนี้เอาเอาเดอไเลยเห็นอไรพังางเด๋อเอาหมลกลุกได้แลอันนี้เฮสวีมาดุกเหยือนี่ทำ z o o ตัวเหยื่อใช่คอยจับได้ระวังมันเขามือเอาเสืออันนเอาของมาตวงอาเลยบะคบใครเนไหมเด๋อเด๋อออกละ โอ้ยเอาของสองเลยนเอ๊ะอือบอมแมนได้ปลาปักมือมของปักมืออ่ามันเป็น,นดะไรแท้อยากให้หัดปลาแล้วจะให้เสียวแล้วบ้านี้ปลาน่ำยังลไงน้ำนล่วเอาสวิงมาตรงใช่เองๆๆบอกอมผ้ามาเอาก็เพื่องออกเห็เดเหยียบโลนานป้ามกับเข้านะฮะ เริ่มต้าอด้วยตาถุเงนปสานอสวิงมาตไหมนปานอสวิงปอเอานะด้วยน่ดยี่วนี่นี่ดยิหลี่น่ะรียนะ่าแชะคลร์ม่โอเคโ่ได้โ เฮ้อนีะไปใส่ขอมรัดแทะรัดหวาปะบุ้มันี่มือ lái oh, cạo yeah, ลงหลาดอ้นหุ่นก่มือถมีฟ้านี่ปลาคาปปลาเคงเออปลาเคงขอเห็นลายลายโตอยู่อยู่หันมันจะลงมาพี่ ดออดดดนด็กกี่โตมันเด็ดเองด้วยกันยังบราเหยียดเลยโลต่อน้องที่สองนะท่านผู้ชมเรียมป้านขัน้นสายสะลงมาไล่ทางนี้เนาะสิทฐาสะจะเทิเลงลงหลุมเดี๋ยวน้องลาจิป้านขั้นก่อน

เออไปไม้บอกไัยแต่ได้กับปานมูปานมูเกลต้มเป็นคนจิกกินปัญหากินอย่นอัน้ำกับแม่แล้วนัะหากินเล่น อาสวิงนะไปสานบ่เงอมบ่เงอมอาสวิงปลาเมลามาล่ะไปว่าไปวเงิมเอาไอ้ไอยูดยังไงท่านลุบเนาะลุบแล้วทำามีึินโนล่ะ อันับเขามาอีกสวิงนะยับเขามอา่ะมาอยู่ทั้งโพนพ,พี่ก็ได้ป่ารขนั้นมเมลงย่านลป้าเล่นกว่ป้า่นกายชไหมเออเบอร์คันมันแล้วขืนมาพี่ตกเห็ดควางเอาเลย ปลา,าปลเนาะถ้าุ่ได้เหงีเปน่นทางก่อใช่ไหมใช่ไปเหงีเด้อเนื้หสองก้อนเบสเหงนแล้วชิดาปลาเป็นไปเป่งอยู่พูน้มาเป็่งข้าไมันท้องยาวๆอันี่เอาเนาะปลาไปจกักลนื้อนี่ มาเป่งยืงนี่ปลายูนี่กูเห็นเดีพาปอไปอีกเป่งอีกจน้หันมามันยังอยู่ปาปเดีมันลอยกิน เราแม่เราเป็นมันลนอยมัน,นรับพื้นก็ลาสุดถั่มโซคือนำโบแห้งเนาะตอนได้ย้ายบอนป่านแล้วก็มาไปเฮิงเนะาะเพราะว่าอยู่ทางกลางมันเลิกเลยมาป่านบอนใหม่ใสร้างอีกนี่ไงแต่บอนเดียวทางนั้นเบิดแหงแ้งละนั่ง <laughs> มึงเดือดจะน้องเล่าพอดียวหลุดสู่ เตงนะอีมดใภา, <c oughs> าออพบ้าหัวมันบอป้า ม่แหงเลยปาำแหงลมันข่าวบดเก่ากินนี่มมน,บบน,น,นะบอนมือฮะดิ๊กลงหันยุบได้ล้ผัดนั่น <laughs> จะาง้มบนเก่านีแล้วมันดิกเขาเคมะเด็น่การีนปลาดุกเนาะปลโเอบคเหีนมันดอกปลาคาร์เดี๋ยวดิเออด้วยอูตะนีไะกับบุบเบิเนาะมันเขาโกน อันนี้ได้โตมังแล้วอ่ะใช่เนยโซ่แ <c oughs> น่เห็นแต่ขีดตรงอันนี้เดะเดะพี่ไี่มีถ่ายกับปลาคออีก <c oughs> ปลาคอรสนี่ <c oughs> อันนี้ขอขอเอะดะสั้นคอสั้นเหมือนกันของไปเยอะนะครูเด็กโตโตได้ไหมเนาะ สะอีกด้วยหอยพอละไปล่างไปนเดี๋ยวติดตามไปเบิ่งตอนน้องลาล่างปลาเร้่องทำผู้ชมล่างแข่งก็ทำเอง ออพิวอ้าแข่งคขาวเลยนีขาเป็นเขตเนี่ยเขวดํอาอ,าอืจะได้บอ,อกโอพิได้แนองสิดตรงอาตะกอเนี่ด้านน,น,นี้มันมันการเห็ดดำมันดํดำเห็ดเทิงดำสับเดียวเลยแบบนี้ ลางแคกซาละาสยหนาพ่อหอมได้ได้หอมยุคขปลานี่เลปลานน้อกล่างไม่สวิงนะถอกซนสอันนี้สวิงมีกับผกล่างไหมจะมาใส่ปลาด้วนี่น่าทำซ่งมาเบ่งปลาน้ำนองลาเด้อ เคงแต่ได้ไลยอยู่เนะาะเอามันคือติดของตัวนี้นี่นอนยีดของบักว่าเขาโคตเลยดิอม่ปากเคียงหนอ๋อาเคียงลายน้องนั่นมันพูดน้องกินนี่ได้แต่ซองตัวน้องทำตได้แต่ตัวน้องทัอิ ฉันนี่กับพ่อแรงแล้วฉันนี่ไปกลับบ้านเอามาเสียมนะสีแดงตอนนี้กาสะเล็ดน้องปลาแล้วๆน่าทำโชมปลาก็ได้ฉันนี่ในรายการน้องลาสิขอจบคลิปให้ฉันนี่เนาะทานได้ที่ขโมงคลิปนี้แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดซับสไคร้ให้น้องลาเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องลาเห็ดคลิปต่อไปขอขอบใจ Bye bye.